ของใส่ไม่พอดอกผมดูเลย
มันตัวน้อย สิบเอ็ด
รอบแรกก็สิบเอ็ดไปแล้วครับยังไม่หมด
สอง
สิบสองก็มา
สาม
มาแล้วครับแต้มแรก ใส่สวยๆครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมหากินริมคันนานะครับ ตอนนี้เวลาเกือบจะหกโมงแล้วครับ มาได้เหยื่อเขียด ประมาณเกือบร้อยตัวแล้วก็ มีพี่เขาลงมาดู ว่าเขาใส่เบ็ดกันยังไงเขาอยากดูเนาะ ก็เบ็ดคู่ใจห้าสิบคัน เรามาดูกันดักกันเลยครับมันมืดเนาะผมรีบจังหน่อยนึงเด้อ นี่ครับสำหรับผมใส่เหยื่อเขียดผมจะใส่ประมาณนี้เนาะ ไม่ลึกมากเพราะว่าพื้นที่น้ำตรงนี้มันหลาย นู่น ตรงนู่นพานอาวกับดักอยู่นู่นครับนี่ พานแร่ตรงใส่ดักเสร็จแล้วครับนี่รออยู่ทางแล้ว สุพลก็จะดักต่อเนาะนี่ เริ่มดักกันต่อเลยครับ ครับผม เราจะไปดูเบ็ดรอบแรกกันแล้วเนาะครับ มาลุ้นว่าจะได้ตัวไหมถ้าว่าได้ตัว แต่ว่าผมไปดักตอนหัวค่ำ ไม่เสียงดิ่นสุดยอดคือกันครับ ต้องรอรุ่นเราไปดูเบ็ดกันดีกว่าครับไป มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ ใส่เดียวกันเลยครับตัวนี้ขยับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง มาอีกแล้วครับ คันนี้ก็รอยดึงครับแต่ว่า มีโดนคันนี้ ไปลุ้นกันต่อครับ มานี่อีกแล้วครับ อีกแล้วอีกแล้ว สุดยอดครับ ผมมาขึ้นก่อนเด้อ ใส่สวยๆอีกแล้วครับ น่าจะคอกเดียวกันหมดเลยผมดูแล้วนี่ รุดแล้วครับ รุดพอดี นี่ครับข้างข้างหน้า มีอาการว่าดิ่นอย่างเลย โป๊ะปะโป๊ะปะ อู้นั่น ครับ นี่ ตัวเด้อเห็นไหม สวยงาม มาดูเนาะมันจะพูดให้ดู มาแล้ว ครับผม อีกแต้มอีกแต้มครับ เสร็จเถอะเอ๊ะ สองคันเมื่อกี้ที่ว่ารุดอู้ตัวอย่างงามเลยนะครับ กลัวอยากมีเห็นเนาะกลัวอยากให้ดูว่ามันตัวใหญ่ไหมนะ <laughs> เลยรุดเลย ครับแล้วใส่ต่อกัน โอ้คันนี้ก็รอยตีครับเหยื่อหาย ผมว่าขึ้นนี่ไม่แน่ถ้าว่า ฝนไม่ตก ผมว่ามีใส่แน่นอนครับ ในรุ่น ได้รุ่นใส่แน่นอนครับ ไปตูต่อครับ ครับผมสำหรับ นี่ผมดูเบ็ดเสร็จแล้วมาดูพันอาม <laughs> พันอามกับหมันอยู่เด้อย่าเขียดเนาะ มาใส่เบ็ดเพิ่มได้ครับเนี่ย ใส่เพิ่มประมาณยี่สิบคัน เหยื่อดินดา แล้วก็เหยื่อเขียดดามาดูปลาพันอาม อยู่ไหนเนาะ
สามตัวหน่อยๆรอบแรก
เราก็จ้างมาดูดู
น้ำไปทางเนาะ
โอ้นี่ปลาเต็มเลยครับน้ำมันท่วมคลองเนาะ
นี่เสียงฟ้าปุ๊บเลย
ดูปลา ของร่อนนะครับของน้องอาร์มนะวางลงเปิดฝากระชังลง ได้หลายไหม
ดึงสลักออก
รอบแรกของพันอาร์ม โอ้มีแต่ตัวงามกันนะครับ สามตัว
เสียงขอพูดจะกลับเลย
อืม ใส่ด้วยกันเมื่อไหร่ครับผมว่านี่ คือครับ ใส่ต่ออีก แล้วรอดูนาเลครับนาเลจะมาไหมนาเลดักอยู่นู่น เห็นแต่ไฟสงสัยดูเบสเสร็จแล้วครับแล้วรอดูนาเล ครับผมสำหรับมาดูรอบสองมาดูของพันเรือก่อน ผมเพิ่งแต่ไปจับเขียดมาแหม
ปิดปิดดูพี่เก๋ไม่ได้ดอก
โอ้ครับหลาย
พี่พี่เก๋พี่เก๋ได้หลายกว่านี้
แหม ดักเวทจะคันครับ
เดี๋ยวหาที่ท่านนี่
เวทห้าสิบคันอีกแล้วครับพานเรืออีกแล้ว ครับผมแล้วก็ ผมก็จะเป็นรุ่นเหมือนกันแหละรอบแรกของผม ไปกันเลยดีกว่าครับ
กูจะปล่อยนั่นนะ
ครับผม บรรยากาศยามกลางคืนเนาะนั่ง
กูจะเอกกูจะ
รอดูเบ็ด
กูจะแก้ถุงปุ๋ยเฉยๆก็ปล่อยพวกก็มาหาจับเอาแล้วปุ๋ยกัน
จับอะไร กูเครียดดิ จับทำไม
เอา เขียนเข้าเต็มถุงปุ๋ยเนาะก็
กับข้าวครับกับข้าว
ปล่อยไปปุ๊บก็จับอือ
ก็ไม่ตื่นฟ้าก็ที่จับเรื่อย
อ้าย
ก็มันเสือกแจ้งมับเดี๋ยวนะ
ครับ ยังดี
จะเพื่อนหา
มีแต่ปลาเบ็ดเลยครับเนี่ยอยู่แถวนาโอ้
ได้อยู่จะ
กางเต็นท์นอนเล่นแถวนา
ห้าร้อยนะที่ได้
บรรยากาศครับ
นี่ที่
วันนี้พี่เก๋ก็มาดา
ตัวใหญ่กับสองบาท
ไอช่องพี่เก๋ก็ อีสานพอกระเทินครับ
จับขายเป็นตัว
มาดักแถวบ้านผมก็เลยมาดักเล่นดาแต่ว่าตอนนี้
จับขายเป็นตัวทีละตัวทีละตัว
พี่เก๋
ขายสิบเป็น
ไปดูเบ็ดยังไม่มาเลย
ก็คือไปก็ยืนหนักไงล่ะ
บางทีก็ชั่งกิโลด้วย
ตัวติดหนักเนี่ยเจ๊ใจ
แล้วรอดูปลาพี่เก๋เนาะครับ
จับให้ดูเรื่อย
ผมตอนนั่งแคมป์เนาะก็มาดูพี่เก๋นั่งนับปลาใหญ่เลยที่นี่ พี่เก๋ได้ปลาหลาย
แปดละ
เฮ้ยพี่เก๋หมานคัก้
เกา โอ้ยไม่อยากเข้าแล้ว
ของใส่คือจีไม่พอผมดูแล้วนี่
สิบ
ของใส่ไม่พอดอกผมดูแล้ว
มันตัวน้อย สิบเอ็ด
รอบแรกก็สิบเอ็ดไปแล้วครับยังไม่หมด
สอง
สิบสองก็มา
สาม ๆสวัสดีแต่ใส่เยอะ โอ้สิบสามตัวครับรอบแรก รอบแรกแล้วก็ตอนยามกลับอีก แปดตัวเนาะโอ้ยี่สิบกว่าตัวเหรอ โอ้
กี่ได้ยี่สิบกว่าตัวครับ
ยี่สิบกว่าตัวแล้ว
โอ้หมานครับสำหรับผมก็ สามสี่ตัวรอบแรก
ฝนกำลังตกพี่น้องเราพานั่งคุยกันก่อน น้องกับปิ้งปลาให้กินละเดี๋ยวไปดูกับเขาครับว่ามีอะไรมั่ง เออชุ่มฉ่ำเลย
พี่เก๋หมานกว่าเขาครับวันนี้ สุดยอด
รอบแรก
ครับช่องพี่เก๋ก็ หากินพอกระเทินครับ เข้าไปติดตามกันได้ครับ
ไอเก๋นะเก๋ อีสานพอกระเทือน
อีสานพอกระเทินครับสำหรับพี่เก๋ครับ
เก๋อีสานโทกระทืบ
ครับผมสำหรับรอบรอบที่จะไปดูรอบที่สอง น่าจะไม่ได้ไปแล้วครับ
นอน
เพราะว่าฝน ค่อนข้างแรงครับ
แต่ว่า
ฟืนก็ขยับสามทีแล้ว
แต่ว่ากะทิที่นอนรับแบบไม่เป็นเลยนะ
<laughs> ฝนครับโอ้ ถ้าจะได้ดูจะได้ดูเช้าแล้วครับว่าจะใส่เหยื่อเขียดรอบสองก็เลยไม่ได้ใส่ซ้ำ
ตอนในหัวค่ำเนี่ย เพื่อนนะ
เดี๋ยวไปรอดูเช้าทีเดียวเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับ จะมาดูเบ็ดครับ มากับพานอาเหมือนเดิมโอ้เอะรถสูง ครับพานอา อาเดี๋ยวดูของเกียร์ก่อน อาอาก็จะไปดูเบ็ดคือกันครับตรงนู้น ผมจะไปดูเบ็ดแล้ว มาดูบรรยากาศยามเช้าตอนกันครับผม พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ววันนี้พระอาทิตย์ขึ้นเร็วครับ ออกมาเมื่อกี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นอยู่เลย แต่กับม้านเลยครับเนาะ เรามาดูว่าผมปลดเนาะ คันแรกครับคันแรกเลย ครับผม คันแรกมันหมาน น้ำท่วมของขนาดอะเพียงแค่ขนาดดังนี่แหละครับ มีอาการครับมีอาการเห็นไหม คันนี้มีอาการ โอ้มันดึงเขียดครับ แต่คันนี้ หายเลย มันดึงขาเขียด โอ้มาแล้วครับแต้มที่สอง มาแล้วมาแล้ว มาไกลจัง สำหรับตอนเช้าก็แต้มที่สองครับ ไม่น่ารอดครับกินลึก กินถ่วมจะขอเลย <coughs> โอ้ยตอนเช้า ฝนตกเมื่อคืนครับ พี่เก๋จักได้กันไหม แต่พี่เก๋ได้เมื่อคืนได้หลายครับพี่เก๋ หมายคนเดียวเลยเพราะว่าพาไหนก็ดูกันรอบเดียว ฝนแรงมากคืน สภาพเดีย กินแต่ขา <laughs> วันนี้มีคนมาดูได้ครับ สองคนเลย เดินเล่นตอนเช้า <laughs> ครับผมบรรยากาศยามเช้า นู่น นู่นพี่เก๋ก็ดักอยู่เนาะ ไกลๆนู่นมองเห็นไหมเนาะเดี๋ยวผมซูมให้เด้อนี่พี่เก๋ ดักอยู่เนาะ ครับบอนผมพักก็ตรงนี้ ไกลๆเลยเดี๋ยวผมดูให้นู่นบอนที่พักเมื่อคืนครับตั้งแคมป์กัน กับพี่เก๋ ช่องพี่เก๋ ก็ พี่เก๋อีสาน พอกระเทิน อันนี้ผมจะเดินไปรถแหละไปนู่น เพิ่งกูเบ็ดเสร็จสำหรับตอนเช้าแม่หมานครับ มีแต่รอยติดแต่ว่ารุดนะครับเมื่อคืนไม่ได้ดูนะเพราะว่าฝน สองวันละครับมาห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่ นอนเต็นก็โอ้ฝนประสาทครับช่วยกันจับขาเต็นคนละครั้ง ครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูคลิปหน้ากัน เพราะว่าคลิปหน้าผมใส่เยอะเขียด ไปรอลุ้นกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ดูเบสเซ็ตแล้ว
อ้วนอยู่เนี่ยล่ะ
แต่สองตัว
กูได้กูได้ถุงหนึ่งแล้ว
เอ้าเงินได้กันขาดขายแล้ว
โอ้ดูตัวใหญ่ของพันล่อนครับ ตัวใหญ่ของพันล่อนวันนี้ตอนเช้า
ไอเวทเนี่ยครับ
ใช่ครับ
นี่หรอกเนี่ยเนาะ
นี่ตัวงามนะครับเนี่ย ของผมก็ สองตัว ตอนเช้า ใส่ก็พอได้อยู่เลยครับ แต่ซูนาเกะไม่ได้ดอก เก๋เก๋รอบแรกก็ รอไป <laughs> ยี่สิบตัวเลย ผมก็สองตัวแต่ว่ามีแต่ ใส่เนาะใส่มันได้เนาะ ครับผมคลิปนี้ก็จะน่าจะจบจากสักแค่นี้แหละครับเพราะว่า สายแหละกูเบสเซ็ตหมดเลยครับปลาก็ได้หลายอยู่ครับมันคือก็ได้หลายแต่ว่าสู้พี่เก๋ไม่ได้ <laughs> ครับเราผมไปเจอกันอีกคลิปหน้าเนาะผมฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจผมเนาะผมกำลังหัดทำใหม่ๆครับ สวัสดีครับ